ไม่เป็นไร
ทำไมมัน
ใช้ได้
ใหญ่อย่างนั้นนะ เดี๋ยวนะคะทำไมมัน
มันจะบัง อ่อนแล้ว
อ๋อใส่ขี้วัว
ใช้ใส่ขี้วัว
อ๋อค่ะ
ถ้ามีเศษอ้อยมันค่อยย่อยสลายหมดแล้ว แต่เหลือเห็นเลย ขี้วัวที่เห็นอยู่
อืม ค่ะ อ๋อ
ขนาด
โอ้โอ้
<laughs>
โอ้ใหญ่มาก
แขน
ใหญ่มากใช่ เป็นกิโลเลยนะคะหนักกว่า
ใช่ค่ะตัวนี้กิโลฝ่า
โลกว่า
ค่ะ
โอ้ดูดิ
เราก็ตัดตรงนี้ได้เลยเรา วางมีดดูได้ว่า
ตรงไหน
อ่อนตรงไหนเราก็ มีอ่อนเรา ตอนนี้ มันจะเป็นแขนงต่อมาให้เราตัดอีก
โอ้
ค่ะ
ไอ้นั้นไว้ทำหน่อไม้ดอง
หน่อไม้ดองค่ะ ส่วนนี้ มันก็เป็นปุ๋ยให้เราต่อ
เอ๊ะ ไว้เป็นปุ๋ย
ค่ะ เปลือกก็เป็นปุ๋ยค่ะ
อันนั้นหน่อไม้ดอง
หน่อไม้ดองนี่ถ้าเกิดว่าเอาไปอ่านแล้วประมาณ10 บาทแล้ว
โอ้
ค่ะ
อืม นี่ก็หน่อไม้ อืม
หน่อใหญ่มาก ออกง่ายมากรวดเร็วอ่ะ
ที่จริงหน้าแล้งมันน่าจะผอมหรือมันไม่ขึ้น
ตัวนี้น้ำสังเกตตอนหัวรุ่งรุ่งน้ำเขาจะเป็นคายน้ำให้ปาล์มเราด้วยค่ะเพิ่มความชุ่มชื้น
อ๋อ ค่ะ
ตอนนั้นเอาไว้ก่อนดีกว่า
ใช่ยังโตได้อีก
ใช่ยังโตได้อีก ถ้าไม่จำนานเนี่ยบาดมือเรียกบาดมือไง ได้ได้ได้
อืม
ไหนหน่อไม้อ่อน
ซึ่งผมมองว่า ถ้าเราทำเป็นนั้นมันก็สามารถเครือข่ายนี่มันเดินได้ตลอดเดินได้แน่นอนแต่เกษตรกรมันจะต่อเนื่องตลอดเป็นลูกโซ่
ว่า
มัน
มันเล่นงอกเล่นเราด้ากุดของลุยแล้วนะ
คนนะ
หน้าบ้านเนี่ย
ซึ่งถ้าว่าเราทำ เป็น เนื้อหนา
หน่อไม้กำลังเดือดค่ะ
อืม
ไป สีเหลืองอร่าม
โอ้สวย นี่แกงได้หรอไหมคะ
เดี๋ยวจะต้มอีกน้ำหนึ่งค่ะเพื่อหลอดเพื่อจะเอาน้ำข้มนี่ติ่งก่อนค่ะเดี๋ยวก็ต้มให้เดือด
อ๋อ อืม
เดือดพุดพุด นี่ถ้ายอมตั้มไปในตองละลาปนีก็ไม่ใช่ชอบแล้ว
สวยอะคะ
เขาว่าเหมือนกับมัน คนบ้านๆเราก็ไม่ชอบมันเรียบร้อยเกินไปถ้าว่าไปออก เดือดกำลัง น้ำไม่ต้มนันนี้เป็นกระแหนงนะคะ
อ๋อ
เป็นกระแหนงหน่อเล็กๆจากที่ว่าเราตัดหน่อใหญ่ไปแล้วทีนี้กระแหนงมันเกิดขึ้นมาเราก็มาตัดต้มอีกครั้งหนึ่ง
นี่เป็น หน่อไม้ต้ม
ค่ะ